สวัสดีครับ มาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมนั้นได้มาตามแนวทางตัวเลขของปู่38นะครับ มาดูกันว่าในงวดนี้ปู่38นั้นจะให้แนวทางอะไร จะให้แนวทางเด็ดๆตัวไหนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับอาการครับ
18ผู้ถือ18มา
หือปู่ถึง18
<laughs> 17ที่ไรนี่เห็นไหม
อืมค่ะ
ปู่ก็ว่าซุ่มมันเป็นหลักสิบเองบัด
จ้ะ
นี่8บัดนี้
ค่ะ
เป็น8ตัวเดียวเลยลอง มันมี7ตัวจะไปซื้อมาเสียเงิน <laughs> ปู่ยังว่า
อืม ค่ะ วันนี้มี8บ่ครับปู่
เดือน8
วันนี้เด่น8
เป็นกระสวง
ปู่คะวันนี้อันซุมนี่บ่คะนี่548นี่บ่ครับปู่
เนี่ยลักทิพย์มันนี่ปู่ก็ยังว่าลักทิพย์มันออกน้ำกันก็ออกยังใบอยู่ออกน้ำกันก็ออกยังใบอยู่
โอ้หลักสิบ อืมค่ะ
เอา8มัน
ค่ะงวดนี้เอา8
เห็นบ่คนลักทิพย์มันบ่ทันพีเสีย
จ้ะ อันนี้บนเนาะค่ะปู่เนาะ
บนอย่างเดียว บนอย่างเดียว
บน
นี่เห็นไหม
ค่ะ
7ตัวมา3ตัวบัด
เออ7ตัวมา3ตัว
นี่ดิ8 2 8 6ผู้จับให้นี่เอาใส่8ตัวนี้
ค่ะ
หากรเห็นบ่นี่ มี8มี7มี1
ค่ะ
วิ่งว่าลักสิบอยู่นี่ มาเข่าตัวนี้นี่
ค่ะ
1กับ8เห็นบ่
อืมค่ะ
นี่ม้วนนี่มันเข่า8ตัว4กับ4
ค่ะ
มันวานบ่มาหานมาเด็บบัดนี้แล้ว
อืมอันนี้ซุ้ม7ตัว
7ตัวมาซ้ำ
7 ตัวอันนี้บนเนาะค่ะปู่เนาะ
บนนี่
บน 3
มันผิดหรอกมันต้องมีอยู่นี่คุกงวด
ค่ะ
มันง่ายๆนี่ย่าง8ไว้นี่เอาซุ่มนี่ใส่เบิดนี่มันก็ถือแล้ว
ค่ะปู่
นี่ย่าง8ตัวนี้ไว้ปูเฮ็ดไว้บ่งไว้หั่น
ค่ะ
หากวนนี่ เห็นบ่
อืม
ย่าง8ไว้
ค่ะ
ตัวร่องก็แม่น7นี่ลักมันลักทิพ
ค่ะ
นี่7กับ8ตัวร่องมัน 7บานเก่าซุ่มนี่ใส่นี่
ค่ะ อืม
ติด8ติด7นี่มันก็ถือแล้ว
จ้ะแต่ว่าปู่ถ้าปู่จับปู่สิจับตัวใดคะ
จับคนนี้แล้ว8 2 8 6นี่แล้ว
อันบนเนาะค่ะปู่เนาะ
บนนี่
บน ปู่จับได้82
9
86
แล้วก็9นี่หลักร้อยมัน2กับ9นี่โอ้7 7กับ9หลักร้อยมัน9 8 2 9 8 6
อืม
ท่านผู้
982 986หลักร้อยหลักร้อยมันเป็นเก้านะปูเนาะ
เอาเก้าเนี่ยเก้ากับเจ็ดนี่เอาเก้าเนี่ย
โอ้เอาเก้าค่ะ
9 8 7 8 2 9 8 2มีเท่านั้น
โอ้ 782 7
7 8 2 9 8 2แล้วก็9 8 6เท่านั้นก็8 6ผู้มัก8 6กับ8 2เท่านั้น
เออ
สองคู่
ค่ะ
คือเน้นอีหลีเน้นรัก8ตัวเดียวนะ
เน้นหลักแปดตัวเดียว
นี่เด้นี่เด้มา
ค่ะ
8นี่สี่มายากคนหวานมายากสี่
ค่ะ อืม
เอา8ตัวเดียวอยู่นี่
ค่ะ
นี่มาใส่ซุ่มนี่ มันเข้า8
ค่ะ
8หลายดิเข้าหลายแฮง
อืมแปดงวดนี้เข้าหลายนะปูเนาะ
เข้าหลายแฮง
ค่ะ
นี่หลักสิบมันบ่พลาดหรอกนี่
ค่ะ
หลักสิบบนอย่างเดียว
อืม ค่ะ
นี่เห็นบ่หันผู้วานถ่วงกันผู้ซื้อ17ไปนี่หลาย
อืม
ผู้ว่า17นี่หลายแฮง
ค่ะ
นี่บาน8เด้อหลัก8เลย
ค่ะ
บนนี่มัน18ดูหรอก
เอาปูอันที่อันที่เลขอันสามคู่นั่นเด้ที่เพิ่นถามหางวดนั้นแม่ปูงวดนี้ปูได้เฮ็ดไว้บ่คะ
คนบ่ถือเขาเจ้าเลย
มันบ่ถือมันบ่ปูแต่ว่ามันมีหนึ่งกับศูนย์อยู่ดิ
ว่า น่าละมีหนึ่งอยู่ปูก็ยังวันมา1 1กับ7ปูถือ17อยู่มา
ค่ะ
ปูเอาหลัก1 1 7 1 8ส่วนร่องเนาะมันก็ถือตัวร่อง
อืมค่ะ
นั่นแหละ บาน8ตัวเดียวนี่บอกเพื่อนรวดนี่
แปดตัวเดียวมันบ่คะงวดนี้ปู
แน่นอนแน่นอน
ค่ะแปดตัวเดียว
8 บนตัวเดียว
แปดบนตัวเดียวเลยนะคะปูแล้วมั่นใจแปดบนตัวเดียว
แต่ว่าร่องไว้มันมาถึง8ถึง7ถึง8เลขลาง
อืมจ้ะปู
เข้ากันถึง7ถึง8 เลขลาง
ค่ะ ค่ะ
หลักสิบมัน
ค่ะ
7 8เอา8ตัวเดียวบน
ค่ะ
เน้น8
เน้นแปดเลยงวดนี้
นี่เอามาใส่ซุ่มนี่รวดนี่
ค่ะ
นี่ถือรวด
ค่ะปู
นี่อยู่นี่
อืม
นี่เห็นบ่ปู วันนั้นปูก็ยังบอกเอามาใส่ นี่เห็นบ่นี่
ค่ะ
อยู่นี่มันหลักสิบเด้ออยู่นี่ปูก็ยังไว้
จ้ะ
อยู่นี่8 8 1 7นี่มันออกน้ำกันก็ออกปูก็ยังว่าอยู่ปูซื้อ17ปูมัก 1 1 7 1 8 ที่ติด18มัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวหาก้อนก็ดีเดี๋ยว นี่3 2 6นี่หลักสิบบนก็ออก6 7
ค่ะ
7 6 0นี่มันก็ออก0 5 5เนี่ยมึงว่า
ค่ะ
เห็นบ่หัน
จ้ะปู
6 5 9ออก9 7เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็0โอ้1 0 4มันก็ออก08หลักสิบมัน
อืมค่ะ
นี่งวดดิ5 4 8เอา 8ตัวเดียวเนี่ย
ค่ะ แปดตัวเดียวบน
บนหลักสิบบน
ค่ะหลักสิบบน
8ตัวเดียว
อืมแปดตัวเดียวนะคะสำหรับเลขบนเอาไปนี่เลขล่างเนี่ยปูได้ไปคะ
ในล่างก็ไป7 1 7 2นี่
7172วัติปูเลขล่าง
7 1 7 2 7 3
อันนี้บนนะคะ บน
มา7กับ8นี่แหละบนโอล่างก็ได้
ล่างล่าง
แต่ว่าเอาเน้นที่7ไว้ล่าง
เจ็ดเจ็ดได้ก็ครับปู
7 7 1 7 7 1 7 2 7 3เท่านี้แหละล่าง
71 72 73นะคะล่าง
7กับ8นี่แหละล่าง
ล่าง7กับ8คือกันเนาะปูเนาะ
คือเก่ามาคือเก่า
ค่ะ
7 1 7 2
ค่ะปู
บนคือเก่า
อืม
มาเขาหนึ่ง
ค่ะ
อาทิตย์นี่คือเขา8นี่ เขา 8 8 2ออกกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละ ออกกันออกเลยนี่ก็ได้
อืมค่ะปู
นี่มันมาหนึ่งวันนี่ก็ 1 1 2 0 1 2
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ในนี้มันบ่มีหนึ่งมีศูนย์บ่มีหนึ่งมี เอาแต่สองตัวเดียว
มันมีแต่สองมันนะปู
มีแต่สองตัวเดียวสองตัวเดียวนี่มาใช้นี่หมู่นี่นี่
อืมสอง ค่ะ
อันนี้ก็ถือดีเด้นี่
ค่ะอันนี้ก็ถือดี
นี่
จ้ะปู
0 1 2เอาสองตัวเดียวนี่มาใช้ชุดนี้นั่น
อืมค่ะ
8 2นี่
ค่ะ
นี่มึงนี่
ค่ะ
นี่8นี่8กับ7นี่ซุ่มนี่
ค่ะ
แล้วคลิปมัน นี่มาใส่2กับ6เนี่ย
อืม ค่ะ
อยู่นี่มันบ่มีหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ย
ครับ
ไม่ถือเลย นี่
ค่ะ
2 กับ6อยู่นี่หนึ่ง
ครับ
จ้ะ
บ่มี
ค่ะ
อยู่นี่ก็นี่7กับ8
ครับ
เนี่ยเขาอยู่นี่
โอ้มันมาต่ำกันมองพุ่น
นี่เห็นบ่เห็นคือ
ค่ะ
ซุ่ม05เห็นบ่
ค่ะ
นี่ก็5นี่ก็05นั่น
อืม
อืม ครับ
นี่แหละคือกันนะ
จ้ะปู
นี่ก็งวด6เห็นบ่6 7นี่อยู่นี่ก็มี6อยู่นี่ก็6
ค่ะ
7นั่น
ค่ะ
ครับ
นี่ง้อมาแล้วนี่นั่น
อืม
นี่เท่านี้นะ
ค่ะปู
คันนี่ล่างมันก็มานี่ก็เป็น7 1 7 2คือกันนะ8 2 8 6 7 2 7 6ก็ได้คือก่อน
โอ้จ้ะปู
นี่แหละอยู่นี่ละเรียกเนี่ย
ครับ
อยู่นี่แหละเนาะ
โอ
นี่
ค่ะ
้ ครับ
อยู่นี่เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ
จ้าปู่ <laughs> จ้า
นี่อะไรอยู่นี่ นี่ไปบอกเพิ่นวันนี้ละอันมันถือดูกว่าหมู่
ค่ะอันนี้อันชุดนี้ถูกดูก็มัว
ดูกว่าหมู่เนี่ยนี่
จ้า
บอกเพิ่นรถนี่
มีหกโตเนาะปู่เนาะจับใส่กันแล้วเนาะปู่เนาะ
นี่ นี่8 2 8 6นี่สูตรนี้เด้อ
ค่ะ 72 76บ่ติปู่
7 2 7 6แล้วก็7 1นี่ล่าง
อืม
เอาไปล่างคือกันเด้อมาหลักสิบคือกัน7กับ8นี่
ค่ะ ค่ะ
8ก็มักคันมันว่าบ่ทันออกก็8 1 8 2 8 6คือเก่าน่ะล่าง
อืมล่างเนาะค่ะเนาะปู่เนาะ
มันมาเข้าทั้งล่างเด้ตัวนี้
โอ้อันนี้ล่าง
7กับ 8
ค่ะ
8กับ 7
เป็น 81 82 86บ่ปู่
นั่นล่ะไม่ใช่น่ะ
อืม
นี่มันมานี่มันเป็นล่าง
ส่วนของเลขล่างแล้วก็เลขบน ค่ะปู่ ได้แล้ว เนาะพี่น้องเนาะยังค่อยมายามปู่ใหม่
<laughs>
<laughs> บ้องหนึ่งปู่ได้หลายบ่ปู่
หลังจาก ฮะ
ได้หลายบ้องหนึ่งคะ
ได้หมื่นเดียวปูได้หมื่นเดียว้
โอ ค่ะค่ะก็ค่าอยู่
<laughs> ครับ
มันได้ปูซื้อ17หลายแห่งกว่า
ดอก โอ้ปู่ซื้อ17หลาย
นั่นแหละที่ 17
จ้ะปู่ จ้ะ
17หลายแห่ง
ค่ะปู่ ปู่ซื้อ17หลายเด้องวดหนึ่งหันพี่น้องมีทั้ง17 18นะคะ
นี่ตัวนี้6
ค่ะ
6กับ4ตัวนี้8ตัวนี้ก็มาใส่6ตัวนี้คือเก่า
ครับ
ค่ะปู่
นี่มันแน่มันเข้า6ตัวนี้
ค่ะ
ผู้บอกคักหลายคนอยู่แล้วคันถือก็ถือบ่ถือก็แล้วบัดแล้ว ผู้บอกคัก
<laughs> ค่ะ
บอกคักอีหลีเด้
ค่ะ
ผู้บอกคักเลยนี่ย่าง8ไว้เลยนี่
อย่าง8ใบเนาะค่ะงวดนี้เนาะ
เอาคางซุมนี้มาใส่มันนี่มันอยู่นี่คันบ่มีในนี่มันบ่ถือนะ
อืม
ผู้ให้8แล้วนี่ร่องตัวเก็ดนี่
ค่ะ
เอาสองขางซุมนี้มาใส่
เอาสองขางซุ้มนี้มาใส่เนาะมันมีตัวอย่างอยู่แล้วเนาะปูเนาะ
นี่ มันก็ถือแล้วมันยังไว้แล้วนี่ผู้ให้แล้วนี่8ตัวเดียวเน้นเน้น
ค่ะ ค่ะ
รองคือเก็ดนี่
ค่ะ
เอาซุมนี้มาใส่มันก็ถือแล้ว
ก็ถือสยามแล้วเนาะปู
โอ้ยคู่งวดเด้
ค่ะ
ปูถือแปดถือคู่งวดได้หลายๆมาก
ค่ะ
นี่มึงยังหันนี่ปูเห็นบ่หันปูจับ17 18เนี่ยมึงยังแห่
จ้า
อยู่นี่ก็มีแล้วมันบ่มีอยู่นี่ก็บ่คือแม่
อืมค่ะปู
มันก็ถือก็ ว่านี่6เห็นบ่6 7เนี่ยมึงยังหัน
ค่ะ
ก็มีมันก็มีอยู่นี่เนาะ
ต้องซื้อได้นี่เนาะ7 ตัวนี่เนาะปูเนาะ
โอ้ยซื้อได้นี่ก็บ่มีจะบ่ต้องซื้อ
อืมค่ะ
นี่ ว่านี่ยังไปให้8นี่
ค่ะ
ร่องคือ7เอาซุนี้มาใส่มันก็ถือ
เอาสุนี่มาใส่ ค่ะ
เนี่ย นี่มันก็ถือแล้วอยู่เนี่ยโอ้ปู่บอกครับบอกคักแข้งอีหลีงวดนี่
ค่ะ ค่ะมันถึกแล้ว ค่ะ
คนบ่ถือหลายก็เลย
ก็เลยบอกคักๆเลยเนาะปูค่ะ
บอก นั่นแหละ
จ้า ได้แล้วก็สิขออนุญาตกราบลาปูได้บัดนี้เบิดแล้วนี่เนาะปูเนาะ
จ้าจ้ามีเท่านั้นแหละเบิดเลย
ค่ะค่ะปูค่ะกราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
สาธุค่ะ